งามยามดีนะคะ วันนี้ปล่อยรถสองคันนะคะ เป็น Everest titanium Plus สีดำนะคะ เป็นตัวทั้งขับ สี่ และก็ขับ สอง นะคะ คันนี้เจนมาให้ดูแบบไม่แต่งนะคะ ว่ารูปร่างเป็นแบบนี้นะคะก็คือ เป็นสีรถสีรถไม่ว่าจะสีขาวสีดำสีเทาดำนะคะ ก็จะตัดด้วยสีโครเมียมแบบนี้นะคะ ภายนอกนะคะ ขับสี่ก็จะมีไฟหน้านะคะ Matrix แอล อี ดี นะคะ ล้อขนาดขอบ ยี่สิบ นะคะ เป็นยางกูดเยียร์นะคะ เดิมๆไซส์ยางจะมาให้ สองห้าห้า นะคะทับห้าห้า นะคะ อาร์ ยี่สิบ นะคะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันนะคะ มีมูนรูฟให้นะคะคันนี้ เดี๋ยวเจนจะพาไปดูแบบแต่งบ้างนะคะ นี่เลย คันนี้นะคะใส่ชุดวิเตอร์มานะคะ ใส่ล้อและยางนะคะ ล้อเป็นของ Toyota Open Country นะคะ เป็นยาง อาร์ ที ใช้ยางนะคะที่อยู่ที่ สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ จะได้ความกว้าง เพื่อให้ดูตัวรถดุดันและบุกเบิกขึ้นมานะคะ ชุดวิเตอร์จะมีซุ้มล้อให้นะคะ มีกันชนหลัง กันชนหน้ากระจังหน้าเลือกแบบได้นะคะ ว่าจะเอาแบบไหน สีดำเงานะคะ สวยมากนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจสอบถามเจนได้นะคะ